เรียกมาทำอะไรครับ
มาให้อาหารปลากันค่ะ
ครับเราเลี้ยงอยู่ที่หน้าบ่อทางฟาร์มไส้เดือนเรานะทาวินก็เอามานะวันนี้ เราจะดูว่ากี่เดือนนะครับ ว่ามันจะใหญ่นะ เราลงได้ประมาณจะเกือบ ห้าวัน วันนี้วันที่ห้าพอดีปลานิลนะครับปลาคาร์ฟปลาบึก แล้วก็ปลาสวายเผือกนะ นี่ครับเป็นร้านขายผลิตภัณฑ์ของเล่นเคนการ์เด้นนะนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามีอะไรเดี๋ยวเราจะมารีวิวเพื่อนดูอีกรอบหนึ่งอ่ะนี่
ไม่มีเหรอ
มีมีมีลูก เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
อืมเริ่มละ พอก่อนพอก่อน
ใช่เลี้ยงอาหารนี่วันที่ห้าแล้วไงโหเยอะเลยเนี่ยไวมากเลยอ่ะปลาอะไรว่ายเร็วแท้แต่ปลาคาร์ฟยังไม่เห็นขึ้นทางนี้นะจะเห็นปลาพวกปลาคล้ายๆพวกปลายี่สกปลาตะ